สวัสดีครับ ผมนายสุรเชษฐ์ ไลท์รหัสนักศึกษา 64141301007 มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัย คณะศึกษาศาสตร์ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตทักษะการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ทักษะการเล่นวอลเลย์บอลมี 5 ทักษะนะครับ 1. ทักษะการ under บอล 2. ทักษะการเซตบอล 3. ทักษะการตีบอล 4. ทักษะการบล็อกบอลหรือการสกัดกั้นบอล 5. ทักษะการเสิร์ฟบอล ทักษะแรกนะครับ ทักษะการ under บอล การ under บอลนะครับควรใช้ขาอยู่ประมาณระดับหัวไหล่นะครับ แล้วนำขาที่เราไม่ถนัดครับก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับ ประมาณนี้นะครับ และในการ under บอลนะครับ ควรใช้ประมาณกลางท่อนแขนนะครับ ควรไม่ใช้บริเวณข้อพับหรือฝ่ามือเกินตีนะครับ ทักษะที่2นะครับ ทักษะการเซตบอลนะครับ เราควรชูมือทั้งสองขึ้นอยู่ประมาณระดับหัวไหล่นะครับ และทำมือเป็นรูปหัวใจคว่ำนะครับ
这一次
และการเซตบอลนะครับ
我真的睡着了。
ควรใช้นิ้วโป้งเป็นมือที่โดนบอลหรือการผลักบอลครับ และนิ้วทั้งสี่นะครับ เป็นนิ้วที่ดันบอลขึ้นไปแล้วก็ส่ง ทักษะที่3ครับ คือทักษะการตีบอลนะครับ การตีบอลวิธีตีบอลนะครับ เราเอาขาที่ไม่ถนัดนะครับ ขึ้นหน้านะครับ เตรียมตัวรอนะครับ แล้ว9 1 9นะครับ เราก็เหวี่ยงแขนนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ แล้วก็เทคตัวแล้วก็ตีบอลครับ ทักษะที่4นะครับ ทักษะการบล็อกหรือการสกัดกั้นนะครับ การบล็อกหรือการสกัดกั้นนะครับควรเอาขาอยู่บนหัวไหล่นะครับ และชูมือทั้งสองขึ้นนะครับ และเทคตัวเพื่อบล็อกครับ ทักษะที่5นะครับ ทักษะที่5การเสิร์ฟบอลนะครับ การเสิร์ฟบอลมี2อย่างนะครับ คือเสิร์ฟมือล่างกับเสิร์ฟมือบนนะครับ เสิร์ฟมือล่างเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ เสิร์ฟมือล่างครับ เอาบอลไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วใช้มือกำปั้นนะครับ ตีใต้บอลอย่างนี้ครับ แล้วก็เสิร์ฟมือบนนะครับ เราโยนบอลอยู่ระหว่างหน้านะครับ อย่างนี้นะครับ และใช้บริเวณฝ่ามือในการตีบอลครับ